สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการ แลกเหรียญเพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับซึ่ง แอปนี้นะครับผมไม่มีการลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับเราสามารถทำฟรีนะครับไม่มีแพ็กเกจลงทุนนะครับ ปลอดภัยนะครับซึ่งวิธีการถอนเงินเราจะต้องมีเหรียญขั้นต่ำก็คือ สองพันห้าร้อย เหรียญประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะทีเนี้ย ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญนะครับขั้นต่ำ สองพันห้าร้อย เหรียญแล้วให้เพื่อนกดมาที่มุมด้านบนซ้ายมันด้านบนขวามันจะมีขีดสามขีดแล้วก็กดไปที่เหรียญครับ อ่ะพอกดมาที่เหรียญแล้วถ้าใครเหรียญยังไม่พอมันจะขึ้นว่าคุณจะต้องใช้อีกกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับแล้วก็กดคำว่าถอนได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยถอนเงินหรือว่าถอนเงินครั้งแรกนะครับอ่าให้คุณกดคำว่าบวกด้านล่างขวามันจะมีคำว่าบวกนะครับแต่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มอีกแล้วหรือถ้าใครอยากจะเพิ่มธนาคารอื่นก็กดได้เลย อ่ะทีนี้ผมจะกดคำว่าบวกนะครับ พอกดคำว่าบวกนะครับชื่อบัญชีนะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับตรงนี้ชื่อบัญชีของเรานะกรอกไปเลยครับอ่ะเมื่อเพื่อนกรอกชื่ออ่ะเมื่อเพื่อนกรอกชื่อตัวเองเสร็จแล้วนะครับก็ให้เลือกอ่าธนาคารนะครับ พอเลือกธนาคารนะครับอันแรกจะเป็นกรุงเทพนะครับอันที่สองจะเป็นอ่ากรุงศรีอันที่สามจะเป็น ซี ไอ เอ็ม บี อันที่สี่จะเป็นกสิกรที่ห้าจะเป็นเกียรตินาคินอันที่หกจะเป็นกรุงเทพอ่ากรุงไทยนะครับอันสุดท้ายจะเป็นสยามคอมเมอร์เชียลแบงก์ก็คือไทยพาณิชย์ผมก็จะเลือกเป็นไทยพาณิชย์นะครับกรอกเลขบัญชีสิบหลักของเราได้เลยนะครับ อ่ะเมื่อเพื่อนๆกรอกเลขบัญชีเสร็จแล้วนะครับผมคำว่าบันทึกเป็นตรงนี้นะครับผมให้เราบันทึกว่าอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าบัญชีตรงเนี้ยมันเป็นเลขบัญชีไหนมันเป็นเลขบัญชีของอะไรเช่น บัญชีเนี้ยเป็นบัญชีหลักของเราที่เราเอาไว้ใช้การรับเงินหรือว่าการทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ให้เราบันทึกให้เราจำได้เฉยๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับทางระบบนะให้เราจำได้เป็นอาจจะเป็นอ่าบัญชีไทยพาณิชย์ อ่าเลขท้ายหนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถจำได้ว่าเอ้ยมันเป็นเวลาที่เราถอนเงินเข้าบัญชีนี้มันจะเข้าไปที่บัญชีไหนของเราอะไรประมาณนี้นะครับถ้าผมใช้บัญชีนี้หลักผมก็จะกรอกคำว่าหลักเลยครับ หลัก หลักสี่อ่าแบบนี้ อ่าหลักสี่ อ่าทีนี้บันทึกย่อตรงนี้เราไม่จำเป็นต้อง กรอกอะไรเพิ่มกดเลยครับผมคำว่าบันทึกนะครับ อ่าเพิ่มเรียบร้อยดังนั้นอ่าการที่เราจะเพิ่มธนาคารเข้าไปนะครับเราสามารถเพิ่มได้หลายธนาคารแต่ว่าเลขบัญชีเดิมมันไม่สามารถเพิ่มได้แล้วดังนั้นเราต้องมาลบครับ ลบบัญชีที่มันผิดพลาดไปนะครับกดลบครับแบบนี้ อ่ากดลบแบบนี้ อ่าแล้วก็เพิ่มบัญชีใหม่ไปโอเคตอนนี้ก็อ่าเพิ่มบัญชีเรียบร้อยก็กดเข้าไปที่บัญชีของเราได้เลยนะครับทีนี้ อ่าแล้วก็เลือกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็สมมุติว่า อ่าเรามีกี่เหรียญใช่ไหมครับ มันจะขึ้นให้เราทุกๆห้าสิบเหรียญอ่าสมมุติว่ามันเริ่มขั้นต่ำที่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบ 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 จน อ่าถึงจำนวนสูงสุดที่เราสามารถแลกได้นะครับ ก็กดต่อไปเราจะได้มาที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ กดต่อไปครับ อ่า มันก็จะบอกค่าธรรมเนียมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แล้วก็กดส่งมาเช็คข้อมูลของเราให้ดีนะครับ อ่ะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดคำว่าส่งนะครับ โอเค เรียบร้อย ส่งคำขอถอนเงิน ทีเนี้ยให้เรานะครับไปตรวจสอบอีเมลเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตรวจสอบปุ๊บ มันจะมีอีเมลส่งมาให้เรา ไปที่อีเมลครับ อ่ะ โอเค ทุกคน อีเมลมันอาจจะเข้ามาช้ากว่าปกตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอีเมลของผมเนี่ยมันเต็มหรือยังนะครับ ต้องเข้าไปดูที่อีเมลขยะด้วยนะครับ จดหมายขยะมีไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลบอีเมลขยะให้หมดก่อนนะครับ อ่า พอดีอาจเมลอาจจะเต็มนะครับ ผมลบ ลบอีเมลขยะก่อนนะครับ อ่า ลบอีเมลขยะ บางทีอ่านเมลอาจจะไม่เข้าเพราะว่าอีเมลเราเต็มนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มีอีเมลเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ReMarket นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ อ่า เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ามาตอนกี่โมงนะครับ มาตอนประมาณ สิบสาม สิบสาม สามสิบสาม นะครับ ตอนผมถอนไปไม่รู้จะจำไม่ได้ละ อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนนะครับ เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมื่อเพื่อนๆเช็คความถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ให้เรา อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างสุด มันจะมีคำว่า I yes I confirm แล้วก็ yes it is correct นะครับ ก็คือจะกดสองอันนี้อะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า ไม่ต้องพิมพ์อะไรเพิ่มเลยนะครับ กด กดส่งได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ก็ อ่า รอ ตังเข้าแค่นั้นเอง เดี๋ยวถ้าตังเข้ามายังไงผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ